คนวันจันทร์รักด้วยความอ่อนโยน และความเข้าอกเข้าใจที่ลึกซึ้ง เขาจดจำทุกคำพูดและการกระทำที่คุณทำให้ แม้เป็นเรื่องเล็กๆ เสน่ห์ของเขาคือการให้ความรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นแบบไม่ต้องพูดเยอะ เขามักทุ่มเทในความสัมพันธ์ และคาดหวังความมั่นคงทางอารมณ์ แต่ถ้าคุณทำร้ายใจเขา รอยแผลทางจิตใจของเขาจะอยู่ลึกและไม่ง่ายที่จะลืม คนวันจันทร์รักแบบสร้างความผูกพันและยาวนาน นี่คือ emotional bonding ความรักที่เกิดจากการเชื่อมโยงทางอารมณ์ เขาจะดึงดูดคนที่สามารถตอบสนองความอบอุ่นของเขาได้ คนวันจันทร์รักแบบเห็นคุณค่าในใจ ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ เราได้รวบรวม 7 จุดไฟมหาเสน่ห์ไว้ในรูปแบบของอีบุ๊ก ใครที่สนใจและอยากจะเห็นตัวเองที่ชัดเจนมากขึ้น ขอรับอีบุ๊กนี้ได้ฟรี โดยกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย